สวัสดีครับ นี่คือสภาพ นะครับ งานงอก เริ่มจากสูบแหวน หัก เปลี่ยนสูบแหวนเรียบร้อยก็มา มีปัญหาเรื่องยางโอลิงเพราะผมไม่ได้เปลี่ยนยางโอลิงที่ฝาสูบนะครับ มันจะมีโอลิงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนออกใช้ตัวเก่าแล้วก็ไม่ได้ลงกาวก็เกิดอาการน้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วออกฝานะครับ น้ำรั่วออกฝา นี่คือฝานะครับ นี่คือฝาครอบน้ำ ส่วนที่เห็นตัวนี้ก็คือฝาสูบนะครับ ประมาณนั้น มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ พอมีอาการรั่วก็ต้องรื้อออกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็เลยว่าจะลองเปลี่ยนบูชดูนะครับบูชตะเกียบบูชสวิงอาร์มที่เคยพูดไว้บูชกระเดื่องที่ผมสั่งมานะ ก็ได้แต่บูชตะเกียบที่ดูดีกว่าเพื่อนคือสมบูรณ์นะครับบูชตะเกียบหรือว่าบูชแกนกลาง นะครับ มันสึกไปเยอะ เนี่ยฮะบูชแกนกลางมันสึกไปเยอะ เป็นรอยบากอยู่เห็นไหมมันสึกไปเยอะก็เปลี่ยนออกนะครับ แต่แนะนำว่าตอนเปลี่ยนออกของใหม่ใส่เข้าไปเนี่ย ถ้ามันพ้นมาสักนิดนึงต้องเจียออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตรงหัวตะเกียบเราเนี่ยมันจะมี กันสึกอยู่2ตัว2ข้างข้างละตัวนะครับงั้นมันจะเข้าไม่ได้ต้องเจียเหล็กแกนเนี่ยออกนะครับ เจียปลายแกนที่มันพ้นมาหน่อยออกนะครับ เวลาเอาเข้านะครับให้ระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเราตอกด้วยค้อนเข้าไปเนี่ยรูนี่อาจจะบี้นะครับ แล้วตัว แกนเพลาแกนกลางเราจะยัดไม่เข้าฉะนั้นถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นถ้ามันบี้ก็ต้องใช้ตะไบแต่งนะครับ แต่งจนกว่าจะเอาเพลาเข้าได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงกระเดื่อง นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วต้องใช้ไฮดรอลิกหรือว่าใช้ปากกาดันปลอกมันออกนะครับ ปลอกมันออกนะครับ ดันปลอกออกแล้วก็ ใส่ปลอกใหม่เข้าไปนะครับสังเกตนะครับ ปลอกใหม่เขาจะบากตรงกลางแล้วก็มีรูจระบีนะครับ ดันปลอกออกแล้วก็เอาปลอกนี้ใส่เข้าไป แล้วมันถึงจะมี บูทอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยบูทตัวในสมมุตินะครับ จะมีบูทตัวในอยู่อย่างนี้ นะครับ พอเราใส่น็อตเข้าไปเนี่ยบูทตัวในมันจะเล่นนะครับบูทตัวในมันจะเล่น แต่ตอนเนี้ยที่มันเกิดปัญหาของผมคือบูทตัวในมันไม่เล่น มันจะไปขยับแต่เฉพาะน็อตอย่างเดียว ฉะนั้นน็อตที่ยึดเนี่ยอย่างน็อตอย่างเงี้ยมันก็จะถูกกินจนสึกไปนะครับ ก็จะมีรอยสึกหรอ ฉะนั้นใครที่มีเครื่องมือดีๆ ก็ดันออกนะครับ ดันออกแล้วก็ใส่ปลอกใหม่แล้วก็ใส่บูทเข้าไปนะครับ มันถึงจะดีแต่ของผมเนี่ยไม่มีปากกาหรือว่าไม่มีไฮดรอลิกดัน ผมก็เปลี่ยนได้แค่2ตัวก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้อย่างเงี้ยตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับไอ้กระเดื่องผมมี2ชุดนะชุดหนึ่งอยู่ที่รถผมใส่ไปแล้ว ชุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ ซึ่ง เล่าให้ฟังว่าผมก็เปลี่ยนได้ไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับกระเดื่องแต่ก็โอเคเสียงมันเงียบขึ้นแล้วก็การละหลวมอะไรมันก็ลดน้อยลงนะครับ ลดน้อยลงแต่ว่ารูหูโช้คผมเนี่ยเริ่มสึกผมถอดไม่ได้นะครับคงต้องหาโอกาสถอดแล้วก็ ซ่อมรูหูโช้คใหม่นะครับโดยการ อุดนะครับเชื่อมพอกแล้วก็เจาะรูใหม่นะครับให้มันรูมันไม่ฟากนะฮะมันจะฟากขึ้นอีกตัวหนึ่งที่มีปัญหานะครับมันจะฟากก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับรูมันจะไม่กลมเห็นไหม เนี่ยมันจะฟากตัวนี้ครับฟากเกิดอาการฟากก็ต้องทำใจครับเพราะรถมันอายุเยอะนะครับมันก็เป็นปกติเป็นธรรมดาแต่ถ้าใครมีใหม่ก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ซึ่ง ตัวเนี้ย ของผมมันทั้งสองตัวมันก็ฟากหมดครับแต่ผมเลือกตัวที่ดีที่สุดใส่เข้าไปส่วนวิธีการแก้ไขก็คงจะต้อง เชื่อมพอกเจาะใหม่นะครับเนี่ยถ้าใครมีเครื่องไม้เครื่องมือสังเกตดูครับรถสมัยก่อนเขาจะมีตัวอัดจาระบีนะครับแต่มันหักหมด <laughs> มันหักหมดนะครับมันหักหมดแล้วเวลาใส่นะครับเวลาใส่มันจะเขียนบอกที่ตรงนี้นะว่าอัพก็คือเอาตรงนี้ขึ้นนะครับเอาตัวอัดจาระบีลงข้างล่างนะครับนี่มีข้อสังเกตนะครับต้องล้างออกดูให้ดีนะครับเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงวันนี้ผมก็ต้องเข้าไป หาอีกอย่างหนึ่งคือซีลปั๊มน้ำนะครับซีลปั๊มน้ำ ผมต้องไปหาซีลปั๊มน้ำ <coughs> นะครับ ก็งานมันงอกครับมันไหนๆก็รื้อแล้วผมก็ต้องไปหาซีลปั๊มน้ำแล้วก็ซีลสเตอร์หน้านะครับ แล้วก็กาวทาประเก็นนะครับมาอัดเข้านะครับทาพวกนี้ผมก็ถอด ล้างทำความสะอาดเท่าที่จะล้างได้นะก็จะให้ แวบเลยก็ไม่แล้วก็เพิ่มเติมมาก็คือ ตัวยางรองโซ่ครับซึ่งผมซื้อไว้นานแล้ว ก็เอามาใส่แต่ปัญหาก็คือตัวนี้ นี่ ตัวดันโซ่ที่อยู่ตรงนี้นะครับของผมมันหักไปครึ่งนึง นี่คือลักษณะของตัวดันโซ่ นะครับมันจะเหมือนเดือยไก่นี่นะครับมันหักเห็นนะฮะ มันหัก ก็หาซื้อไหนก็ยังไม่ได้ก็คงต้องทำการดัดแปลงแต่เดี๋ยวขอคิดขอใช้เวลาก่อนนะขอใช้เวลาก่อน นะ ตอนนี้ก็ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เข้าไป นะครับที่อำเภอดูว่าจะมีของไหมนะครับคิดว่าซีลปั๊มน้ำคงจะหาไม่ยาก นะครับคงจะหาไม่ยากเพราะว่ามันน่าจะอยู่ประมาณNSR นะครับหรือว่า BLS ก็ไม่แน่ใจแต่ต้องไปที่ร้านสอบถามเขาดูนะครับ วันนี้แล้วก็ส่วนยางโอลิงก็คงต้องเอาตัวอย่างไปเทียบนะครับยางโอลิง ซีลสเตอร์หน้านี่ก็น่าจะอยู่ใน NSR เพราะว่าตัวสเตอร์เนี่ย ผมใช้สเตอร์เดียวกันกับ NSR แต่ไม่แน่นะแต่ผมต้องถืออะไหล่ไปนะถืออะไหล่ไปให้เขาดูให้ นะครับประกอบเสร็จยังไงค่อยมาฟังเสียงกันว่าเครื่องยนต์มันจะเงียบลงไปไหมเพราะมันไม่เงียบนะเครื่องมันไม่เงียบเครื่องมันไม่เงียบอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไปว่า เครื่องผมมันไม่เงียบก็มาหาเจอสาเหตุว่าโอ้โหน้ำมันเครื่องกลายเป็นน้ำนมไปแล้วนะ ลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกดูแล้วจะมีอาการยังไงค่อยมาฟังเสียงกันดูอีกทีนะครับเอาเท่านี้ก่อนยาวแล้วขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ